ឡាយឲ្យខ្លួនឯងមើល
เออ
អ្នកឲ្យវេនតោះ
ให้แฟนมึงดู ถ้าไม่ฝีมือก่อน เทียบทุเรียน ดูเขาทำแบบไหนน่ะ เห็นไหม หนึ่งตัน หนึ่งตันก็ยังดีน้อยทีเนาะ ยังได้ตัด เชื่อป้าไหมล่ะที
เชื่อเชื่อ
อ่า เชื่อไหมเล่า แน่นอนไหม
ป้าตาบอกเอากัดกัดอะไร
อ่า แน่นอนจริงเลย
ได้ កៅហ៊ីប
เอาแล้วข้างมันเองจะทำยังไง เองไม่เรียงข้างมันนะไอ้โปไอ้ตอน หรือเองเรียงไปอย่างนั้น ฮะ แล้วเองไม่ใส่ข้างมันอ่ะ เอ๊ะ
กินตอน